มากันที่เรื่องน่ายินดีอีกเรื่องนะคะ เมื่อสาวหล่อค่ะ อดีตนักกีฬาซอฟต์บอลทีมชาติไทย ถือฤกษ์วันสตรีสากล ขนสินสอด 2 ล้านกว่าบาท ยกขันหมากสู่ขอแฟนสาวที่พัทยา หลังจากดูใจคบหากันมานาน 3 ปีค่ะ นางสาวชนัทหรือเก่งคำเนตรอายุ 32 ปีฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ
ตัวโหราเป็นหมอประกอบพิธีแต่งงานให้
ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาซอฟต์บอลทีมชาติไทย
นะครับเรียกว่าคนในครอบครัว
จัดขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาว
มีความสุข
คือคุณนฤมลหรือน้องฟ้ารุ่ง มุ่งหาเงินอายุ 24 ปี อาชีพพนักงานบัญชีที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ที่บ้านหนองมะนาว อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ท่ามกลางบรรดาญาติสนิทมิตรสหายนะคะ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยฝ่ายเจ้าบ่าวได้นำสินสอดทองมั่นประกอบด้วยเงินสด 400,000 บาท ทองคำรูปพรรณจำนวน 22 หนัก 22 บาทนะคะ แหวนเพชร 1 วง ต่างหูเพชร 1 คู่ และรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ 1 คัน รวมมูลค่า 2 ล้านกว่าบาท มาทำพิธีสู่ขอแฟนสาวค่ะ คุณเก่งเจ้าบ่าวสาวหล่อนี้นะคะ เปิดเผยว่าเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนค่ะ ได้รู้จักกับน้องฟ้ารุ่ง ที่มหาวิทยาลัยศรีประทุมชลบุรี ขณะเป็นนักศึกษา แล้วก็หาดูใจกันเรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งแฟนสาวเรียนจบมีงานทำจึงตัดสินใจไปปรึกษาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่ามีความเห็นอย่างไร เพราะเป็นความรักระหว่างเพศเดียวกัน ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างก็เห็นดีด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ทางด้านเจ้าสาวน้องฟ้ารุ่งกล่าวว่า รู้สึกดีใจมากเป็นวันที่มีความสุขที่สุด
ตัวโหราเป็นหมอประกอบพิธีแต่งงานให้
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพศเดียวกัน แต่ว่าคุณเก่งเขาก็รักจริงค่ะคอยดูแลเอาใจใส่ตนเองและครอบครัวมาโดยตลอด
นะครับเรียกว่าคนในครอบครัว มีความสุข
จึงเป็นคนที่พร้อมจะฝากชีวิตไว้ตลอดไปค่ะ
นะครับให้ศีลให้พร